สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาบำรุงต้นพริกนะคะบำรุงพืชผักต่างๆ ที่เราปลูกไว้นะคะ พริกของใครมะเขือเทศของใครที่มีปัญหาใบเหลืองนะ วันนี้เราจะมาแก้กันค่ะ รวมถึงอโกนิมานะคะ ไม้ประดับของใครที่มีปัญหาขอบใบไหม้ขอบใบเหลืองนะคะ ก็มาดูวิธีการแก้ง่ายๆกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนตัวที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือปุ๋ยใบก้ามปูนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะที่อยู่ในตะกร้านี้นะคะ คือปุ๋ยใบก้ามปูค่ะ เดี๋ยวต่ายจะหยิบให้ดูนะคะนี่ค่ะ มีส่วนผสมของใบก้ามปูและปุ๋ยคอกนะคะ เพียงสองอย่างเท่านั้น แล้วก็ใบก้ามปูเนี่ยได้ย่อยเอ่อย่อยสลายไปแล้วนะคะ แต่ว่าใบก้ามปูนะคะ ใบเขาเล็กนะ เวลาย่อยสลายเนี่ยก็อาจจะ เอ่อไม่ได้ย่อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็ยังหลงเหลือซากของเขาอยู่นะ และในตะกร้าสีดำใบนี้นะคะต่ายตากแดดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมยังอยู่ในตะกร้านะคะ ก็คือ ต่ายหมดกระสอบปุ๋ยแล้วนะคะ ไม่มีกระสอบปุ๋ยที่บ้านนะคะ ก็เลยพอตากแดดเสร็จก็เอากรอกเข้าตะกร้าสีดำเหมือนเดิมนะคะ คือในเนี้ยผ่านการตากแดดมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คือนำไปใช้ได้เลยนะใครที่ทำปุ๋ยหมักใบก้ามปู หรือจะเป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้งต่างๆ ก่อนนำไปใช้ ต้องตากแดดก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เพื่อเป็นการทำทำให้จุลินทรีย์เนี่ยที่มีหน้าที่ในการย่อยสลายเนี่ยตายก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ตากแดดแล้วเราเอาไปใช้เลยเนี่ย จุลินทรีย์ตัวนั้นก็ยังคิดว่ามันทำงานอยู่ มันอาจจะไปย่อยรากนะคะทำให้รากเราขาดทำให้รากเกิดความอันตรายได้นะคะ ต่อต้นพืชนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้เนี่ยต้องตากก่อนนะคะ อันนี้ตากแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะ แต่ก็จะใช้วิธีนี้ ในการแก้ปัญหาพืชใบเหลืองนะคะ ทำไมถึงใช้ปุ๋ยหมักใบก้ามปู เพราะว่าใบก้ามปูมีไนโตรเจนสูงค่ะทุกคน แล้วไนโตรเจนเนี่ยก็เป็นธาตุอาหารที่สำคัญทำให้พืชผักของเราเนี่ยมีใบเขียวสดชื่นนะคะ จริงๆแล้วพืชที่มีปัญหาใบเหลืองเนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุมากเลยนะคะ หนึ่ง ดินขาดธาตุอาหารนะคะ สอง รดน้ำมากเกินไป สาม โดนแดดมากเกินไปก็เกี่ยวเหมือนกันนะคะ พืชบางชนิดไม่ได้ต้องไม่ไม่ได้ต้องการแดดมากเกิน เมื่อเราได้ให้แดดกับเขามากเกินไป ก็อาจจะเป็นพวกขอบใบไหม้ขอบใบเหลืองอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็สี่ขาดไนโตรเจนนะคะ จริงๆมีอีกหลายสาเหตุเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยก็คือเราจะลองใช้ตัว การให้ปุ๋ยโดยการให้ไนโตรเจนเนี่ยกับเขานะคะ ก็คือในปุ๋ยคอกเนี่ยก็จะมีไนโตรเจนเนาะ แล้วก็ใบก้ามปูอ่ะก็มีไนโตรเจนนะคะ วันนี้ก็จะลองเป็นวิธีนี้ดูนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยค่ะ การแก้ปัญหาเรื่องพืชเนี่ยนะคะ ทุกคนมันมีหลายวิธีนะที่ใช้ในการแก้นะคะ ไม่ใช่ว่าวิธีนี้วิธีเดียวเนี่ยก็คือจะแก้ได้เลยนะคะ คือพืชเนี่ยเขาเกิดปัญหาหลากหลายอย่างนะ อันนี้เป็นต้นพริกนะคะ แต่ก็จะใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ ที่กระถาง เราก็ต้องใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆแก้ ค่อยๆลองดูวิธีนั้นวิธีนี้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ต้นโป๊ยเซียนนะคะ ก็จะใส่ไปเป็นการบำรุงต้นบำรุงดอกนะ อ่า นี่ค่ะ อากโกนิมาบอนสีใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะใส่บอนสีค่ะ บอนสีกระถางนี้ก็เป็นกระถางที่ต่ายเพิ่งย้ายออกมานะคะ คือคือใบเขาไม่ใหญ่สักทีก็เลยลองขยายกระถางดูนะ อากโกนิมาก็ใส่ไปด้วยเลยค่ะ เป็นการบำรุงนะคะ เติมปุ๋ยให้เขาค่ะ พืชผักสวนครัวพริกมะเขือเทศก็ใส่ได้นะคะ อากโกนิมาบอนสีบอนสีก็ใส่ได้ค่ะ สูตรเดียวกันนี้เลย นี่ค่ะ พริกเนี่ยเป็นพืชที่ต่ายเจอปัญหาบ่อยมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของใบเหลืองนะ ใบเป็นด่างนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกจุดเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ ตามต้นพริกนะคะ ปัญหาเยอะจริงๆค่ะ เราก็ค่อยๆทำค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะคะสำหรับพริกนะ อันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายก็ชวนทุกคนมาเติมธาตุอาหารให้กับต้นพืชนะคะ ใครที่เจอปัญหาพวกใบเหลืองนะคะ เนี่ยใบเป็นจุดๆเนี่ยใบเริ่มแบบนี้ค่ะ นี่ ด่างๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ